โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี ปีใหม่ไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ที่อุทยานบ้านสวนเราก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ คือเมื่อคือไม่อยากไปไหนอะครับวันนี้ก็ร้อนๆด้วยหน่อยนึง ก็เลยมานั่ง อยากกิน แนวต้มๆแนวอะไรหน่อยหาเมนูแบบบ้านๆพอดีพี่เขาก็นู่นฮะหาชะโดแต่ เหมือนจะนานไปก็เลยเราจัดลุยโปรแกรมใหม่ละกัน เป็นการตามล่าหาพี่ช่อนเขาปลาคอใหญ่กัน เดี๋ยวไงเราไปติดตามกันดูครับ ความสุขจะเป็นยังไง เอาไม้นั้นไล่ไหมเนี่ย
ผมฟองไป
อืมมันเริ่มแล้วเนี่ย ไว้นั่น เอาไม้นั้นกระทุ้งกระทุ้งไหม นี่ครับผมสระแทบช็อคนะครับวันนี้ก็มาทำเป็นกั้นด่านแล้วกัน ไล่ปลาไปอีกฝั่งหนึ่ง ลองดูฮะว่ามันจะได้ปลาไหมวันนี้ นี่ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ
แทบช็อก
แทบช็อกแทบช็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ
เจอตัวใหญ่แล้วปีนี้
เออ
เราได้ยินเสียงมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่แถวนี้แหละ
มันเริ่มไหวอยู่ข้างในอยู่ ไม่รู้มันปลาอะไรหรอกแต่มันเออเริ่มมา
ซื้อไปเรือ ไหนลากไหน ไม่ได้หรอกมัน
ลากให้
มันมุดใต้โคลน
อ๋อ
เอามันไม่ได้หรอก ลายชนอยู่นู่น
มันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ครับผม นี่ก็เริ่มเอาผักบุ้งออกครับ เฮ้ยเอาเงาะน้อยๆจำกัดวง
ปลาสลิดเอ็มอยู่ใต้นี่แหละ
มันเริ่มไหวแล้ว
กระโต้ง
ปลาตองเยอะมาก ติดมุมเลยอ่ะ อึ๊บ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไหนวะ
<laughs> ตัวเล็กตัวเล็กใช่ไหมอันนี้ตัวเล็ก เมื่อกี้ตัวใหญ่อยู่
มันตัวใหญ่มันตัวนี้
นะฮะเริ่มกระโดดแล้วครับผม
อะไรใช่ไหม ผม
ถนนเริ่มระสำระสายแล้วทางนั้น
วิ่ง ตัวใหญ่ไหน
ตัวใหญ่โดดสองตัวแล้วครับ
ฟังไงอยู่ฟังนะ
ปลาตองเยอะมาก
จับโต๊ะไปเลย
เออเอา เริ่มมาแล้วครับผม ยกด้วยยกด้วย เออนั่นนู่ข้างในเต็มเลย
โต๊ะโคตรเยอะ ระหว่างอยู่ข้างนอกกัน
อยู่ข้างนอกนะ ข้างในยังมี เออเดี๋ยวยกยกไล่ก็ไล่ไล่ไล่ไป เจม นี่ครับผม
อยู่ตรงนี้แหละ
หน่อยคือเงียบ
ปลาช่อนเงียบไปไหนวะ อ้าวเช็คกัน
เช็คก่อนเช็คก่อน มีส่วนมีส่วน มีส่วนมีส่วนมีส่วน
อุ้ยหลุดแล้วบ้างมา
ไม่หลุดไหม
หลุดไปแล้ว รีบหาปลาช่อน
อืม พอได้ลาบพอได้ลาบ เออ กระโดดใส่ต่อหน้าเลยครับ
ปลาช่อนไปไหน มีตัวเดียว หาปลาช่อนอยู่
ตัวใหญ่อยู่สองแล้วใช่ป่ะ
ไปไห ไม่เตะสลับหรอ ไปสลับ ครับเรือแต่ชั่วแต่ฟ้าที่ชวนไป ไปสลับ ตองเลย นี่
เออตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ตัวเดียว
นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผม ไปครับ ไปแล้วครับแจ
ผมมาสิมาสิ โอเคโอเค
ยังอยู่
อยู่
มาทำไมถึงเงียบเลย อย่าลืมดูกุญแจด้วยแล้วกัน
ฮะ
<laughs> เออนั่นแถวนั้นน่ะ ยังอยู่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อยู่อยู่แถวเนี้ย อยู่แถวเนี้ย ไม่ออกไปหรอก
ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
อืมตรงนี้แหละ แถวเนี้ย กรอยดิ โอ้ยสงกรานต์เล่นโคลนสนุกเลย
เออ สงกรานต์ทั้งที
สงกรานต์น้ำเขียว
นี่เคยสาดเราเล่นเองเลยน้ำ
อ๋อฟองฟอง
โอ้โอ้ยไอ้เพื่อนพูดความไปจ่อ ไอ้เหี้ยยังยังยัง
ยังอยู่
ยังอยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างในอยู่ใน
ทำไมมันเห็นหางไอเห็นลำตัวมันยังเลยตกใจ
โอ้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเดี๋ยว
<laughs> หมดเลยหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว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 อีก
มันต้องอยู่กับแอนสิที่สงกรานต์อ่ะ
เอาถึงวะ
มาไหนเหนื่อยโชว์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ของดีของดี
จะปล่อยแล้วเอาไว้คืน
ปล่อยกันไหม
โชว์แล้วเอาไปคืน
โชว์โชว์ให้หัวนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
อะไรวะ งูหรือปลาวะ โอ้ปลาบู เยี่ยมไม่มันมีนึกว่างู นี่ไหนก็
อ่า
อู้ฐานุยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่อีกตัวหนึ่ง
เอามีสองตัวเหรอ
ยังอยู่มีอยู่นั่นนั่นติดอยู่ติดอยู่
ใหญ่จริง
อันนั้นใหญ่
ดู กระสันชอบเลย
เอายาอะไรไปด้วยนั่นเออนั่นแหละ กัดแหเปล่า
นี่กระปุกมีต่อไปที่สมปรบ อ่าเดี๋ยวมัน
อืม
เฮ้ยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตัวนึง
เมนตี้บ่
ฮะ
เมนตี้บ่
มีใบเนาะแต่ยมโลดเลยครับ
จะปลาสลิดให้ปลาปลาคิด
อีกตัวนั่นแหละใกล้เคียงกันอ่ะชนกัน
นั่นอยู่ตรงแจอยู่นั่น
ลองดู ดูแล้ว
ไม่ได้
มาไปที่
เดี๋ยวไล่อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
รวมที่แล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยวอีกรอบนึงจะโดนจะโดนนะ
ใช่ไหม
เล็ก ตองจับตองครับ
หายยัง ขึ้นเงียบ
น่าจะที่เลย
ฮะ
ไปเลยไปเลย
ฟองตรงนี้ ถ้าเดาไม่ผิดนะ
อืม
รอดหนักเป็นไงวะ
คอในเชือก
สี่ตัวดิสองตัวเหรอ รอดใต้ตัวเลย
เอ้ย เนี่ยเนี่ยอึ๊บ
มาแล้วเสร็จอีกตัว
เฮ้ย
อืม
ไม่เคยทางนี้ นี่ตกทางนี้ เล็กกว่า
มันตัว
เซ็ตเซ็ต
โอ้ อันนี้สองตัวเลยโดนจริง
ตอนมันวิ่งรูดอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ไม่เอาหรอกครับอยู่ข้างนอก
หลุดแล้ว
เอาเลยครับ อีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่แต่ตัวเล็กกว่านี้ตัวนี้นึง
นี่ไง มาแล้วสองตัว
แจม ตัวที่สองแล้วครับ อืม
อ๋อ
เออเก็บกู้กันแล้วครับ
มีติดมา ต้องตัดออกอยู่นะ
ดีมีลมมานี่
อ่ะเทให้ดู
โอเคครับ สามตัวใหญ่ๆ
มันแป๊บเดียวนะกินง่าย
เออ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่จริงเหรอ ใหญ่มากใหญ่มาก อืม เออ <laughs> ของเงี้ยเอาเออเอา โอเค ได้
แซ่บ
เมนูอะไรวะเนี่ย
ผมไม่บอกครับแต่รับสงกรานต์นะผม
ยังไม่บอก เราวันสงกรานต์ครับผม
อยู่บ้านเราก็จัดครับ
อืม
เนี่ยปะตอง อาจจะได้ลาบอยู่มั้ง
ลองลาบดูเหมือนเดิม นะครับเราอยากฟังห้วยเขาไปล่าชะโดกันครับเรา คิดแนวใหม่ เรามาล่าช่อนกัน
ช่อน
<laughs> ล่าปลาคอใหญ่กันนะฮะ
ลงลงสักแทบช็อกด้วย
ครับผมลมสักสะแทบช็อก
แทบช็อกจริงๆแป๊บเดียว
อืม ก็คงจะเป็นแนว ต้มต้มลุยลุย
ขย้ำสวนบ่ ปลาช่อนขย้ำสวน
ปลาช่อนขยำเสือน
นะอะไรนะ ปลาช่อนทั้งตัวผักทั้งสวนยังไม่พอเออ <laughs> อะไรนี่
ครับคึกคืนกันแท้ใส่ว่าได้เยอะแน่นอนแล้วไม่ได้ไปดูผลงานหรอก
ไม่รู้คนละฝั่งที่เกียจข้าม
เออ นี่ฮะมีลมหน่อยถึงมีแดดแต่ก็มีลมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ คลิปนี้ไม่ค่อยได้พากเท่าไหร่หรอกวิ่งวุ่น โหมันฮีทหมดเลยนะ แบบกล้องทางนี้ปุ๊บตัดทางนั้นพอเปิดทางนั้นแป๊บเดียวตัดโอ้ก็เลย
ใครโทรมา
คุยเรื่องไก่ น้ำเย็นน้ำเย็น
อันนี้อันนี้ยืนบนกอต่อไม้นะ
ได้ <laughs> ได้ลงแช่น้ำแล้วได้ลงแช่น้ำแล้ว
ดูดูก่อนนะถึงพื้น ยังกุดมือผมไหม กลางก่อน
โอ้พอดีเลยเว้ย
พอดีเป๊ะเลย
อันนี้เหยียบตอเหรอ
ไม่ตอนมุดเมื่อกี้พอดีมือพอดีเลย
ไม่ไม่ไอ้นั่นถึงดินเหรอ
ไม่ตอนผมมุดยกมือเมื่อกี้
นั่นแหละมันถึงดินหรือว่ามันถึงตอ
ถึงดินถึงดิน
โอ้
นี่ถ้ายืนบนตออ่ะเท้าคอ นี่
อ๋อ
จะยืนอยู่บนตอ
เอออันนั้นตอ โอเคโอเค